สุ่มกูสุมม่มวยยาตายมีท่านเดียทกกทเท่านั้นคือขาพวกกูเท่านั้นเปอาไขาใหู้พาาาน หาเนอว้วยาไม่ลอดอ้อนมาจอยร้อนาย<ป>ตายไปายปายูเ <c oughs> ีรชุมมไอย่างไมึงไปหนุนน้องกูซะุมกูไม่ค่อยาุมยาตาย,ตาย <c oughs> มีท่านเรีกเท่านั้นคือขาวกูเท่านั้น

phạt, u phạt phải con, phạt phạt sư u đi lạ